ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับทุกคนก็คือพี่จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือแจกตั้งค่าดึงหัวแบบฟรีๆนะครับ เพราะว่าหลายคนถามมานะครับว่าทำไมตั้งค่าพี่ถึงดีนะครับเนาะก็คือพี่ไป test ยังไงอะไรประมาณไหนนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกได้เลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ทำการ test นะครับแบบละเอียดนะครับเนาะแบบใจจริงนะครับ ทุกคนก็เลยแบบว่ากว่าจะได้มาแจกนะครับเนาะใช้เวลาถึง 7 วันหรือว่า 14 วันเลยนะครับเนาะประมาณสัปดาห์ครึ่งเลยนะครับเนาะกว่าจะได้แต่ละตั้งค่านะครับ ทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็มีที่ช่องพี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเนาะเอาไปแล้วนะครับ แจกต่อกันด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ต่อกันไปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้ห่วงตั้งค่านะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ไม่ได้ห่วงตั้งค่าเลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับเรียกได้ว่าพี่เอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนนะครับเนาะไปหมดตังค์ซื้อกับ TikTok นะครับก็คือแบบว่าไปซื้อนะครับเนาะตั้งค่าใน TikTok นะครับอย่าไปซื้อแล้วกันนะครับถ้าเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับมาเอาที่ช่องพี่ช่องเดียวนะครับเนาะที่แบบว่าอาจจะมีการแจกนะครับเนาะหรือว่ามีช่องอื่นด้วยนะครับเนาะก็ไม่ใช่ว่าช่องพี่ช่องเดียวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าดึงหัวนะครับที่แบบว่าดีที่สุดนะครับเพราะว่าดึงหัวไป 10 นัดนะครับเข้าหัวไป 9 นัดนะครับก็เรียกได้ว่ามีโอกาสติดหัวถึง 98% เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับก็คือสามารถตั้งได้ทั้งระบบ iOS นะครับเนาะแล้วก็ระบบ Android นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ตั้งได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามี 2 ระบบให้ตั้งเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอน 100% นะครับทุกคนมาเราเริ่มมาตั้งกันเลยดีกว่านะครับทุกคนอันแรกก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะ140นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับเนาะสำหรับมองรอบๆนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับ140นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของมองรอบนะครับเนาะ140นะครับทุกคนสามารถตั้งได้ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า มองรอบๆนะครับเนาะก็จะช่วยให้เราปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเรียกง่ายๆก็คือการดึงหัวนี่นะครับเนาะสำหรับมองรอบๆนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะสำหรับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่ 136 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะใส่ไปได้เลยนะครับ136 เท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับก็คือเป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณ2นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับ100นะครับเนาะก็คือ52นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็คือ152 เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า152 เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4ก็ใส่ไปเลยนะครับอยู่ที่146 เท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือใส่ไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะเอาไว้ดึงตัวคนเท่ามดนะครับเนาะเมื่อมี scope นะครับต้องใช้มันเป็นประโยชน์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า scope คูณ4นะครับเนาะก็ใช้ประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เราใส่ไปเลยนะครับอยู่ที่130นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบางที่เราลงไปเราอาจจะได้ sniper นะครับเนาะเป็นปืนแรกก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราใส่ไปเลยอยู่ที่120 เท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับทุกคนก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับเนาะ120 เท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าใส่แบบนี้นะครับตั้งค่าประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าดึงหัวโคตรดีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ารับประกันเลยนะครับเนาะว่าเข้าหัวดีจะจัดเลยนะครับเนาะและเข้าหัวนะครับเนาะก็คือดีมากๆด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนแรกเท่านั้นนะครับในการตั้งค่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็จะไปต่อที่แบบว่าการควบคุมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไปต่อที่การควบคุมนะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับอันแรกก็ให้ใส่เป็นแบบเริ่มต้นนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะอันแรกนะครับก็ใส่เป็นแบบเริ่มต้นนะครับอันที่2นะครับก็ให้แสดงเมื่อ scope อันที่3ก็ให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่4นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าให้เราเปิดนะครับอันที่5ก็ให้เราเปิดนะครับทุกคนอันที่6นะครับเนาะก็ให้เราเปิดเหมือนกันนะครับแล้วก็อันที่7นะครับก็ให้เราเปิดนะครับอันที่8ให้เราปิดนะครับเนาะส่วนอันที่9นะครับก็ให้เราเปิดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเปิดปิดตามพี่นะครับเนาะและมันจะดีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ถ้านอกเหนือจากที่พี่บอกนะครับเนาะสามารถตั้งได้ตามใจนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าการควบคุมนะครับเนาะก็ตั้งค่าประมาณนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นการตั้งค่าสำหรับการควบคุมนะครับเนาะก็สามารถตั้งค่าตามนี้ได้นะครับรับประกันเลยนะครับว่าออกมาดีแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ทุกคนนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะทุกคนอาจจะมองข้ามสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า 49 59 69 คืออะไรนะครับเนาะหลายคนสงสัยนะครับก็คือเป็นนะครับเนาะในส่วนของขนาดของปุ่มยิงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าขนาดของปุ่มยิงนะครับเนาะก็คือพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือคนไหนหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะก็ตั้งไปได้เลย 49 นะครับเนาะมือถือคนไหนหน้าจอที่แบบว่า 59 นะครับเนาะสำหรับมือถือหน้าจอที่ 59 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นมือถือปัจจุบันหรือว่ามือถือมีขนาด 6.8 นิ้วขึ้นไปหรือว่า 6.5 นิ้วขึ้นไปนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ขนาด 69 นะครับเหมาะสำหรับที่แบบว่าเล่นใน iPad นะครับทุกคนหรือว่าหน้าจอใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นขนาดปุ่มนี้นะครับและตำแหน่งการวางปุ่มนะครับสำหรับตำแหน่งการวางปุ่มนะครับก็คือพี่จะขีดไว้ให้นะครับเนาะก็วางประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับเนาะสำหรับเทคนิคเลยนะครับก็คือให้ศัตรูเปิดเราก่อนนัดหนึ่งนะครับเนาะแล้วเราค่อยสวนกลับนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับเนาะก็สามารถดึงได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับพูดแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือกราฟิกนะครับมือถือคนไหนไม่แรงนะครับเนาะก็ตั้งเป็นราบลื่นนะครับเนาะมือถือคนไหนแรงๆนะครับเนาะก็ตั้งเป็นระดับสูงนะครับเนาะส่วนเล่นได้บ้างกระตุกบ้างหรือว่ามือถือปานกลางนะครับก็แนะนำเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานได้เลยนะครับเนาะก็มี 2 ระบบนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะในส่วนของกราฟิกนะครับทุกคนก็ตั้งค่าประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นการตั้งค่านะครับที่แบบว่าหลายๆคนมองข้ามนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ามองข้ามนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอย่ามองข้ามการตั้งค่ากราฟิกด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้มือถือเรา lag ร้อนเร็วนะครับเนาะและดึงหัวไม่ขึ้นนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการตั้งค่าจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆดึงหัวขึ้นนะครับเนาะเรียกได้ว่า ลากหัวคมๆนะครับเนาะก็แนะนำเลยแล้วกันนะครับเนาะตั้งค่าของพี่นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาไปแจกต่อด้วยแล้วกันนะครับเนาะให้ทุกคนรู้ทั่วถึงแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าช่องนี้ดีนะครับเนาะทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับเนาะตั้งค่าของพี่ดีแน่นอน 100% นะครับรับประกันไล่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์สำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย